อ้าว เออ ไม่ชอบอ่ะไม่อร่อย กินไม่หมด <laughs> พยายามยัดเข้าไปอยู่นะคะอืม คือยังเหลือเยอะมาก สวัสดีค่ะ แนน Review Ban Ban นะคะ วันนี้เดี๋ยวแนนจะพามากินมื้อเที่ยงที่คูมะนะคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ดีลกับร้านนะ แล้วก็แบบว่าจะแอบแอบถ่ายไม่ให้เขาเห็นนะว่าเรามารีวิว แบบว่าอยากได้ feeling จริงนะคะ แล้วก็จะรีวิวตามตรงนะคะ วันนี้เปลี่ยนสายมารีวิวทานอาหารกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่อ่าบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะอุ้ยมืดจังเลยอันนั้นได้ไหมโอเค มืดหน่อยนะมันย้อนแสงโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นร้านคุมะนะคะ ก็ราคาหัวละห้าเก้าเก้านะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าข้างในคุ้มไม่คุ้มนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะแนนก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็แนนเริ่มทาน เอ้ยเริ่มสั่งนะคะ ตอนบ่าย บ่ายโมงยี่สิบห้านะคะ แล้วก็ จะหมดเวลาทานบ่ายสามนะคะอืม โอเค คือแนะนำว่าให้สั่งไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าร้านค่อนข้างเสิร์ฟอาหารช้านะคะ ของแนนนะคะก็เลือกเป็นห้าเก้าเก้านะคะ ก็จะมีเบอร์ให้เราแบบนี้นะคะ นี่หนึ่งร้อยแปดนะคะ ก็คือราคานะคะ ราคาเนี้ย ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยไม่ต้องสนใจเลยนะคะ ก็เขียนเลขไปเหมือนเราจะเอาอ่า ซูชิหอยปีกนกนะคะ เราก็เขียนเบอร์หกสิบเอ็ดลงไปนะคะ ว่าเอากี่เซตนะคะ เนี่ยค่ะ ซูชิหอยปีกนกนะคะ ก็เขียนไปสมมติว่าเราจะตัวนี้สองนะคะ ก็ใส่ไปเลยว่าสองนะคะ อืม ก็คืออาหาร ที่แนนจะมากินก็คือตัวนี้ นี่ซาซิมิแซลมอนนะคะนี่ แล้วก็เมื่อกี้แนนสั่งของไปตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ เมนูแรกที่มาก็สี่นาทีเป็นสาหร่าย นี่ซาซิมิมาแล้วด้วย อืมซาซิมินะคะ นี่ จริงๆแซลมอนควรจะแบบว่าสไลด์ให้บางๆกว่านี้อันนี้คือหนาๆไป โอเคนะ อืม ฟินมากเลยทุกคน กินจมูก <laughs> นี่ก็เป็นยำสาหร่ายนะคะ คือที่ใส่ชุดออกกำลังกายเนี่ยจะไปฟิตเนสต่อนะคะ ก็เลยแบบว่าใส่ชุดออกกำลังกายมากินก็เลยแบบเก๋อะคนเก๋ไงใส่ชุดออกกำลังกายมากินแบบบุฟเฟ่ต์เออ นี่ก็เป็นแซลมอนแบบ burn แล้วนะคะ อืม นี่เซตซูชินะคะ
แปดร้อยเก้าสิบ
เซตนี้เหรอแปดร้อยเก้าสิบเหรอเซตนี้นะคะถ้าซื้อแยกนะคะแปดร้อยเก้าสิบอืม แบบกินหมดไหมเนี่ยคือบอกไว้ก่อนนะคะ ถ้ากินไม่หมดอ่ะจะปรับตามราคาใน อ่าในอะไรนะเขาเรียกในเมนูใช่ไหมเออจะปรับตามราคาในเมนูนะคะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้เป็นเซตหอยแมลงภู่อบกระเทียมนะคะ แล้วก็เป็น อบชีสนะคะ ราคาตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวละแปดสิบบาท
ตัวละแปดสิบโอ้ my god นี่มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างละห้า อืมแปดสิบคูณห้าอืมยอดเลยค่ะ ว้าว อืมอร่อย อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้คืออะไรนะ มันม่วง ทีมงานคะมันชื่อเมนูว่าอะไรคะ จะได้รู้ว่ามันคือมันม่วง
มัน มันม่วงชิดบ่อ
มันม่วงชีสบอลนะคะ ชีสบอลจริงเปล่า เออ เราอย่าไปคิดเรื่องออกกำลังกายนะ เราลืมไปก่อนเลยนะว่ากี่แคล <laughs> กินกันหัวเราะใหญ่เลย อร่อยแล้วก็น้ำดื่มฟรีด้วยนะคะร้อน คือข้อดีของที่เนี่ยเขาจะทำคือเขาจะทำแบบออเดอร์ต่อออเดอร์อะเหมือนทอดเลยเขาจะไม่ทำตั้งไว้นะคะ ข้าวแกงกะหรี่ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะทีมงานถ้าไม่สั่งเป็นบุฟเฟ่ต์ ข้าวแกงกะหรี่ใช่ไหม
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ไม่มีช้อนหรอ
ไม่มี
ที่นี่เขาไม่ให้ช้อนหรอคะ
เขาใช้ตะเกียบไม่ใช้ช้อน
คือ ถึงจะเชื้อสายจีนแต่ว่าก็ใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คือเวลาตรุษจีนเนี่ยแบบ แต่ขอลาแบบเนี่ยลาไปไหว้กล้องนะคะแนนจีนนะแนนจีนนะแบบนี่หน้านี่โคตรไทยเลย เอามาชิมก่อนอืม อืมกลิ่นเครื่องแกงชัดมาก อืม อร่อยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จริงจังแล้วนะคะ รวบผมเรียบร้อยแล้ว <laughs> กินไม่หมด <laughs> พยายามยัดเข้าไปอยู่นะคะ อืม คือยังเหลือเยอะมาก แพนกล้องให้ดู โอ้โห อิ่มมาก แต่ต้องพยายามกินให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวโดนปรับนะ <laughs> คุ้มจริงๆ นี่ก็เช็คบิลแล้วนะคะ ทั้งหมดก็ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะ กินไปทั้งหมด หกพันแปดร้อยสิบแปดบาทนะคะ อืม สำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องกลับก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปที่แนนพาไปกินอีกนะคะ ก็กดไลค์แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าแนนจะพาไปกินที่ไหนอีกก็ติดตามกันนะคะ ฝากติดตามในช่องทางนี้ด้วยนะคะ subscribe ข้างล่างเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ สำหรับคนที่ดูในเพจก็ฝากกดติดตามเพจแล้วก็กดไลค์เพจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ